สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็อยู่กับเกมที่2 Thai River Wonder นะคะ อยู่ในค่าย PG 59 นะคะเพื่อนๆ เกมแรกบวกไปแล้ว 11,000 กระตุกช้ามาก เน็ตช้ามากที่บ้านเน็ตช้าจริงๆนะคะ มีภาพกระตุกกระตุกต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่บวกเซยเนาะ เกมแรกสาวทำคิดว่าบ่แตกนะคะ คิดว่ามันสิสู้คิดแล้วนะเกมแรก โอ้ยพี่น้องคะนะคะ วันนี้จะลง 4 รอบเพราะว่ามีเกมใหม่มาใครที่อยากลองเกมใหม่นะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ demo ให้เล่นนะคะ ทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะไลน์เจ๊หนิงนั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้มาค่ำมากๆนะคะ เริ่มเล่นเกมแรกก็เกือบจะ6 โมงแล้วนะคะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่แม่นหยังค่ะ เบิ่งซีรีส์ติดซีรีส์อีกแล้ว <laughs> กูนอนเบิดมื้ออีหลีฝนมันตกเนาะให้กูเฮ็ดหยังเนาะ ได้โอกาสเลยล่ะนะ จะได้ดูให้จบนะคะสิได้เบิ่งให้มันจบ จบแล้วก็แล้วดอกพี่น้องจ๋า จบแล้วก็หาเรื่องอื่นเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อย โอ้โหล้างกระดานดอกนี้สวยว่ะ กูว่าสู้คิดแท้ๆเลยเกมนี้บ่ได้เขามาเล่นนานมากนะคะ แต่เห็นคนในกลุ่มคือแบบ เมื่อคืนนะ เห็นคนในกลุ่มเขาเล่นกัน ก็เลยแบบเอออยากลองว่ะ อยากลองว่ะทุกคนคือแบบ น่าโดนอ่ะจริงๆ เอ้ย เกมนอกกระแสแม่งมาดีจัดเลยนะทุกคนในกลุ่มนะคะ ไคเชียน ลิปิคอนลิช อะไรอ่ะ โอ้โห ทุกคน Way of the Gilen ก็มานะคะ เกมอะไรอ่ะ เกมใหม่ กาวกาวอะไรสักอย่างนะ ที่เป็นรูปหมีอ่ะ ที่เป็นวายกระโดดอ่ะทุกคน เออเว้ย ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วนะคะ พรุ่งนี้แล้วกันนะคะสำหรับเกมใหม่นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้มาเล่นแต่สาวทำแหม มันเริ่มมาแตก มันเริ่มไม่แตกแล้วนะคะ กับเกมสาวถ้ำ มับเข้าให้ มับเข้าให้ มับเข้าให้สิ ยังไงไอ้สอง อุ้ย อีกสองดอกเดียวเอง พวกเขาให้เลย สวัสดีค่ะสา สวัสดีทุกคนเลยนะคะสา สวัสดีค่ะ เขาบอกว่านะคะ คนในกลุ่ม คือมีพี่คนหนึ่งนะคะ ไม่ได้ในกลุ่มหรอก ในไลน์ส่วนตัวแกทักมา แกบอกว่าพี่เล่นหลายเว็บมากนะคะ พี่บวกเว็บหนึ่งพี่ก็ย้ายไปเว็บหนึ่งนะคะ ย้ายไปเรื่อยๆ มีประมาณ8เว็บที่เล่นอยู่นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้เล่นเว็บนี้ถ้าบวกหรือเสียในเกมแรกก็ควรจะเปลี่ยนเว็บเล่นเลยนะคะเพื่อนๆ เขาบอกแบบนี้ไหม แกได้ทุกวันจริงๆนะคะ แกก็ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ เล่นค่ายนั่นค่ายนี่แน่นะคะ ไม่ได้เล่นPGอย่างเดียวนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆอันไหนดีก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะคะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้วแหละนะคะทุกคนรู้กันอยู่แล้วทุกคนที่เข้ามาดูก็คือคนที่มักม่วนมักฉันนะคะ หรือมักอีหยังก็บ่รู้นะคะหรือมาด่าก็บ่ฮู้นะคะ อย่างคนเมื่อคืนเนี่ยแหละค่ะเขามาด่าแล้วก็จากฉันไปฉันก็งงคือกันฉันเฮ็ดหยังให้ค่ะ ว้าให้ บ่ทันได้แคปหน้าเลยบ่ทันได้แคปหน้าเลยนะพิมพ์มา3ประโยคแล้วเราก็กำลังจะพิมพ์กลับตอบกลับไปนะคะ บอกเสยเนาะเอ้ย <laughs> บอกเสยงงคือกัน <laughs> อะไรวะกาวกรุ๊ปกาวอะไรสักอย่างอะเกมใหม่เกมหมีอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่นให้ดูนะวันนี้เดี๋ยวเล่นเกมใหม่ในค่าย PG ให้ดูก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครที่อยากลองโหมด demo ทักไลน์มาได้เลย หมับดี อู้ ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนเพิ่ม bet เลย สู้คิดเทียเกมนี้นะคะสู้คิด บ่ยั่งนะคะบ่ยั่ง ฉันคือลอเลนนะคะ ชอบมากเลยนะคะชอบ ไปดูคลิปพี่ๆเขานะคะคือแบบ ว่าวตลกแหมว่าวเบิดมือว่าวอีหยังก็ตลกไปเบิดนะคะ คือแบบเราลืมความเครียดไปได้แล้วเครียดจากช่องโดนลบคลิปไปแล้วก็ลงคลิปไม่ได้นะคะ ก็ดีไปอย่างนะคะดูอะไรสนุกสนานกันไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่เคยแนะนำให้ใครมาเล่น แบบนี้แบบนี้นะคะผู้ใดอยากไปเล่นก็ไปเล่นโลดค่ะ เซิร์นค่ะไปนานเลยค่ะไปเลย ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือเข้ามารับชมบ่อยๆแล้วที่ยังไม่กดไลค์หรือกดติดตามให้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ขอบคุณ FC ที่ยัง เข้ามาดูกันอยู่นะ <laughs> ถึงจะน้อยก็ตามนะคะแต่ก็ยังคนมีมาดูอยู่เรื่อยๆนะคะ มีคนมาเป็นกำลังใจให้เยอะเลยนะคะมีกำลังใจทำคลิปออกมาให้ดูกันเรื่อยๆแล้วสูตรนี้สูตร 3,000 เบ็ด60นะคะเกมนี้นะคะอุ้ย 3,000 อุ้ยปลาหมึกดอกเดียว 3,000 ว้า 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 โอ้โหแตกหนักสุดแล้วมั้ง เอาสิ โอ้จึ้งเลยทุกคนจึ้งเลยคือจึ้งเลยดอกเมื่อกี้เนี่ยคือจึ้งเลยนะ งงเลยมาดอกเดียว 3,000 คือเยอะที่สุดแล้วอะ มาเพิ่มเบสกันดีกว่าทุกคน มันสินานกว่านี้นะคะ 6 นาทีแล้วว่าแตกเดี้ยง แตกอยู่ 2,000 บาท อย่าเสียเด้อ บวกแล้ว11,000จะได้เสียเลยเด้อ เราจะลองไป Way of the Gilen นะคะ เห็นคนในกลุ่มเขาคุยกันนะคะ แล้วก็มี Dream of Macau นะคะ คือแบบในกลุ่ม Lucky All Time V3 นะคะ ที่ดูอยู่ในตอนนี้นะคะ มาจองเวแม่งมาดีว่ะ กูก็เหรียญมาแตกน้ำเขาว่ะ ฮะ ดู มัวจะดูกลุ่ม Lucky All Time ดอกเดียว 4,000 5,480 เลิกดิ <laughs> กำไร 7,000 ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เกมนี้ผ่านค่ะสำหรับ Thai River Wonder นะคะ เกมที่ 3 เดี๋ยวมีแจกเครดิตฟรีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยสำหรับเครดิตฟรีนะคะ บ๊ายบาย